สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยมาเฝ้าแม่แม่ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลมุกดาหาร แล้วตอนนี้ปุ๋ยก็กำลังจะเดินไปตลาดตลาดราตรีก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลมุกดาหารนี่แหละค่ะ เดินไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้มาเฝ้าแม่กับพี่ชายพี่ชายก็จะกลับแต่ปุ๋ยจะนอนกับแม่นะคะ ก็ตอนนี้ลงมาหาอะไร มาซื้ออะไรไปไว้กินนะคะ ตอนดึกๆหรือกับข้าวตอนเย็นนะคะ เนี่ยกำลังเดินไปตลาดราตรีเดี๋ยวปุ๋ยจะพาชม บรรยากาศตลาดราตรียามเย็นจังหวัดมุกดาหารนะคะ ตลาดราตรีก็จะอยู่หลังโรงพยาบาลมุกดาหารนะคะ นี่ออกมาข้างหลัง ประตูหลังตรงนู้นก็ได้ ตรงนู้นก็จะมีประตู แต่ว่าปุ๋ยออกมาทางด้านข้าง นี่หลังตลาดตลาดราตรี หลังโรงพยาบาลก็จะเป็นตลาด วันนี้คนจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะปิดไปเล่นสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์วันนี้เป็นวันที่สิบสี่สงกรานต์วันที่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อมีหยังกินแน่
มันห้าสิบบาท เอาเหรอ อะไร ผัดผักบุ้งปะ
โอ้เป็นตาแซ่บเลยว่ะ
ผัดผักบุ้งปะ
ข้าว
ฮะ ตัวพัดเด้อถือมา
เขากำลังลงของนะคะ ลงยังไม่หมดเสร็จ ของก็เลยยังไม่เยอะ ตลาดราตรีมุกดาหาร นี่ป้ายตลาดราตรี อันนั้นก็คือ อันอย่างกว่าอันนั้นนะ เขาเรียกอะไรอย่างวะ อันนี้นะ อ๋อศาลหลักเมืองจังหวัดมุกดาหาร นี่เข้าไปสักการะได้นะคะ มีทุเรียน ทุเรียนทุเรียน เขายังบอกว่างของ เขายังมีว่างของแล้ว ว่างของยังมีแล้ว เพราะว่า ตลาดราตรีมันตลาดตอนค่ำแต่ว่าตอนนี้มันประมาณสามโมงครึ่งคนหากันจะมาอัน คนหากันจะมาลงตลาดมันลงยังมีแล้ว ขออนุญาตเว่าภาษาผู้ไทยนะจ๊ะเพราะว่าปุ๋ยก็เป็นคนผู้ไทยเนาะ วันนี้มากับพี่ชาย แล้วซื้อยำมือกินอยู่ โอ้ของยังมีหลาย เดี๋ยวมืออื่นก่อนมือใหม่ก่อนเธอลงมาทำกันนี้เธออันของหลายๆละทายเธอเบิ่งใหม่เด้อ มือจะก่อนเพราะว่าตอนนี้ของยังมีหลายเนาะแค่นี้ละบ๊ายบายดีค่ะ ตลาดราตรีมุกดาหาร มาหาซื้อกับข้าว มีจอทีวีจอใหญ่ด้วย ยังไม่ค่ำนะถ้าค่ำคนจะเยอะแล้วก็ร้านค้าจะเยอะกว่านี้อันนี้มันเพิ่งบ่ายสามโมงกว่าเอง เดี๋ยวกดติดตามปุ๋ยด้วยนะคะเดี๋ยวปุ๋ยจะพาไปเดินดูอะไรนะริมโขงเออตลาดอินโดจีนไปไปกันค่ะ ตอนนี้กำลังจะพาเดินไปเที่ยว ตลาดอินโดจีน สิพาไปย่างตลาดอินโดจีน ตลาดอินโดจีนอัน แม่น้ำโขง ใกล้ๆโรงพยาบาลเนี่ยแหละจ้ะเดินไปอีก ก็ ไกลอยู่จังหน่อย มากับพี่ชาย มาซื้อกับข้าวก็เลยแวะ พาเดินเล่น ไปกันเลย เดินมาได้สักพักแล้วนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยศาลเจ้าพ่อเจ้าฟ้ามุงเมืองสาธุค่ะ กำลังเดินไปตลาดอินโดจีน วันนี้เทศกาลสงกรานต์
ที่เราที่ขายของ
คนก็เล่นสงกรานต์นะวันนี้นะ ชิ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 รถมา
ตกก็พาไทยกลับประเทศลาว จะกลับลาวแล้วนะครับ
อันนี้นะเพลอนะอันนี้นะซูนเพลอก็ ซูนเพลอ ซูนซูน
เราหยุดที่นี้ก่อน
หยุดเหรอ
ตกกับไทยบ้านเมืองเขา
โอ้เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าใกล้ก็ไม่ใกล้นะคะ ก็ไกลอยู่เด้อ โอ้นี่คือบรรยากาศมุกดาหารนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุด
ห้าร้อยเมตร
มันก็เลยลดโล่งถนน หยุดเทศกาลสงกรานต์
จากนี้ห้าร้อยเมตรไปตลาด
อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ ด่านข้ามประเทศลาวบ่ที่ทำพาสปอร์ต ของจังหวัดมุกดาหาร นี่ เบิ่งสิละทายให้เบิ่งคักๆ อันนี้ อาคารทำเนียบเฮ้ยอาคารท่า โอ้ยอ่านบทเดียวอาคารทำ ทำเทียบทำข้าม <laughs> เบิ้งมันคืออ่านยากแต่เบิ้ง อาคารท่าเทียบเรือท่าข้าม เออมันจะข้ามไปประเทศลาวไง ไม่ไม่ไม่ ถึงแล้วจ้า เราเดินกันมาถึงตอนนี้ก็คือตลาดอินโดจีนอุ้ยรถเขาจะข้าม ถนนคนเดิน ตลาดอินโดจีนมุกดาหารถึงแล้วค่ะ นี่อันนี้ก็คือที่ทำเอกสารข้ามประเทศลาวนะคะอันนี้ก็คือศาลเจ้าแม่สองนางสาธุค่ะ ไปที่เลยไวจะไหม ถึงแล้วค่ะหอเจ้าแม่สองนาง ใครอยากเข้าไปกราบสักการะก็เข้าไปได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นตลาดยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเอ้า มันคือบ่อต่อกันสายยังแนวใด ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ยังไม่เสร็จนะคะตลาดอินโดจีน เอานายแบบของเราวันนี้เป็นอ้าย อ้ายใหญ่ นี่ เอา มาอย่างละวันนี้นะ คลิปมาอย่าง โทรศัพท์ของคุณคลิปเต็มเอาจะได้จบคลิปซะก่อนเลยจ้ะ ไปลบ คลิปเราจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ฮะ
ล้างข้อมูลขยะแอปเลยบอก
ฮะ เออไม่ได้ล้างโทรศัพท์มันบอกว่าให้ไปล้างข้อมูลเอาพักก่อน ฮะ
เรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงล้างก่อนอันนี้ก่อน ตกลง มาพี่น้อง คลิปนี้เราพาเฮาไปไหว้ศาลเจ้าแม่สองนาง มาค่ะ มากับ อายเด้อขออนุญาตเว้าภาษาผู้ไทยเด้อจ้ะเป็นผู้ผู้ไทยคำจะอีมานี่ นี่เข้ามาก็จะกว้างขวางอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ส่งน้ำพระแม่สองนาง วันนี้วันสงกรานต์นะคะ ว่ายังไงคะอ๋อเอากับไหว้กราบธรรมดานี่แหละเนาะอายเนาะ ขออนุญาตนะคะโอ้โห ขอพร จากพระแม่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเอาไทยเล็กในเล็กหรอก
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอแม่นบ่
อ่ะ นี่ค่ะเช็คเซมซี่ก่อน เดี๋ยวเขาเบิ่งอันนี้ก่อน อันนี้คือเรือป่ะ อันนี้คือเรือ โอ้เรือ เรือเจ้าแม่สองนางพี่น้อง อืม ศาลเจ้าแม่สองนางค่ะ เจ้าแม่สองนางจังหวัดมุกดาหารแม่น้ำโขง ตลาดอินโดจีน โอ้ยใบนี้ดี ใบนี้ดี
รู้ความหมายป่ะล่ะ
อ๋อก็ดีอ่ะ นี่จะสุขสบายได้เป็นราชสิงห์นู่น นู่นยศเลย อพอแล้วปิดคลิปไปหน่อย ถนนคนเดินตลาดอินโดจีนยามแลง จะพาดูเป็นคลิปสั้นๆก็พอนะ อืมโคมไฟสีแดง สวยงามสง่า
ของที่อยู่ลาซาด้าดีทุกอย่าง
แต่มันไม่มี feel เหมือนเรามาเดินเองไง เราเดินจนเหนื่อยแล้วเราจะกลับแล้วนะคะทุกคน เราจะกลับแล้วนะ วิชุดนี้หนังงามได้ร้อยห้าสิบเก้าใส่ได้ป่าวะ เฮ้ยชอบชุดนี้นะ โอ้ยยังในโลกก็มีชุดจ้ะเธอ เมยละ
อ่ะ
เมยละเวนี้เนาะ
อ่ะ
กับข้าวยังมีได้อยู่ เอาแค่นี้เด้อบ๊ายบายทุกคน หอนาฬิกามุกดาหารค่ะ นะคะคนก็กำลังเล่นสงกรานต์ ซอยนี้เขาจะเล่นสงกรานต์กันนะคะนี่นี่นี่กำลังสาดน้ำกันเลย เห็นไหม เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบสี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มันเป็นวันสงกรานต์วันที่สอง แต่ปุ๋ยต้องมาเฝ้าไข้แม่นะคะ ไม่ใช่ไข้นะแม่แม่แม่ปวดท้อง ปุ๋ยมาเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร ปุ๋ยออกมาซื้อกับข้าวก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศนะคะมันใกล้กันกับโรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลมุกดาหารนะคะพามาเดินดูตลาดอินโดจีนไปตลาดราตรีแล้วก็พอดีมาซอยหอนาฬิกามาเจอเขาเล่นสงกรานต์ค่ะทุกคน แต่ว่าโอ้ไม่อยากโดนสาดอ่ะ ไอ้ไอ้ท่าเนี่ย ไอ้รถมา ว่าได้เล่นน้ำเขาดอกจ้า ยางมารอซื้อกับเขาไว้ซื้อ โอ้เขาจัดงานอยู่นี่เอง เขาจัดงานอยู่นี่ใกล้ๆนี่
นะพี่ อยากมีป๋าพิธีกรเด้อเออนะแต่มาส้มตำนี่แหละเมื่อกี้เราก็จอดหาสีหาขั้นเขาเพื่อป๋าแล้วนะสวัสดีครับคุณพี่ว่าอะไรครับ
ถ่ายคลิปไว้เยอะแยะเลยที่เอาอันใดลงก่อนเนาะบาทนี้
นะโอ้โหนะน้ำมาแล้วนะวันนี้พี่พี่อย่าฉีดนะเดี๋ยวถ้าเกิดพิธีกรว่างขออนุญาตขึ้นขึ้นไปอยู่ด้านบนด้วยได้ไหม
มา
วันนี้นะฮะใครอยากนะเติมน้ำครับต้องขอบคุณส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารของเรามากๆเลยนะครับวันนี้สนับสนุนรถน้ำนะฮะฟรีไปขอน้ำเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนะฮะต้องขอขอบคุณนะในส่วนของนะหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยที่สนับสนุนนะครับน้ำเย็นๆฉ่ำๆเนี่ยให้เราได้เล่นกันนะครับในที่นี่เลยกับในส่วนของสงกรานต์ครับในวันที่
โอ้ยเฮาบ่อยากเปียก เฮาก็บ่ไปแล้ว นี่หอนาฬิกา หอนาฬิกา คุณเพิ่นมาแจกน้ำอบต หลีก็เฮาบ่อยากถึกน้ำ
สิบสี่ เมษายน
ถ้าจะไปโรงพยาบาล
วันนี้อยากจะมารดน้ำนะครับขอพรด้านในเรามีพระนะนะครับมีน้ำอบน้ำหอมนะฮะไม่พลาดนะครับรดน้ำขอพร
โอ้ยน้ำ
หรือจะเป็นส่วนของ
นี่หอนาฬิกา
เวทีครับกับคุณอาโมดวิเศษมานะครับ
วงเวียนวะหรือหอนาฬิกา ไปรษณีย์เอา เอาแค่นี้ก่อนนะคะ